ครับ NSR นี้ก็ต่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่เราติดสลักนะครับนะวันนี้เราจะมาติดพ่วงข้างกันนะครับนะ เชิญชมได้เลยครับ วิธีการติดตั้งนะครับนะมาดูกันหน่อย นะว่าจะติดตั้งแบบไหน นะครับ นี่ การที่เราจะติดตั้งรถวางตำแหน่งรถนะครับที่จะให้นิ่งก็คือ ใช้ของถ่วงหน่อยไม่ได้ใช้คนจับนะครับถ้าคนจับจะแฝง นะครับเราก็ใช้ อะไรก็ได้ที่มันมีน้ำหนักนะครับนะถ่วงเอาไว้แล้วก็มีแท่นยันเอาไว้จะได้ง่ายทำคนเดียวได้นะครับไม่ต้องหาหลายคนนะเปลืองตังค์ นะครับ เราคนเดียวแล้วเราก็มาจัดลำดับนะตั้งศูนย์ให้มันตรง นะครับใช้ระดับน้ำจับนะครับแล้วก็ตัวหลังใช้ตัวนี้วัดเลยครับนี่ ครับตรงนี้เลยพอดีเลยนะครับล้อหลังรถมอเตอร์ไซค์ก็พอดี กับฝาท้ายนะครับนะนี่ตรงนี้ครับแน่นอนเลยครับทีเดียวแล้วว่าใช้ตลับเมตรเช็คตรงที่ระดับความ ลุมน้อยลุมมากนะครับนะจะให้ลุมนะครับรถจะได้ ขี่ไปแล้วทรงจะแข็งนะครับไม่ต้องตอกคอนะครับไม่ต้องตอกคอเดี๋ยวคอเคล็ด20 เซนนะครับทิ่มตรงที่สเตอร์นะครับถ้าเราได้สเตอร์มีบางโซ่แล้วก็ใช้ล้อนะครับ สีกหลังสีกหน้านะครับใช้โซ่20 เซน ข้างหลัง20 เซน ข้างหน้าก็จะต้อง19 เซนครึ่งนะครับนะพลิกไปครึ่งเซนนะครับ โอเค อันนี้ได้ระดับแล้วนะครับได้ระดับแล้ว นะ ยังไงเราก็ให้เสมอไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยหันนะครับต่อมาเราก็ ตั้งระดับเพราะดูด้วยสายตาไม่แน่นอนนะครับนี่ ตั้งระดับนะครับให้รถเนี่ย เอ็นเข้ามาหาตัวนี้นะครับเอ็นเข้ามาหา พ่วงนะครับแล้วเวลานั่งปุ๊บเนี่ย ก็จะจมลงแล้วก็รถก็จะตั้งตรงนะครับรถก็จะตั้งตรงพอดีเลย นะครับนี่ นะ โอเคพอเวลานั่งปุ๊บรถก็ตั้งตรงพอดีเลย ครับนี่7 เซน6 เซนครึ่งใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับข้างหน้าลุมอันนี้ก็ลุมรวมกันแล้วเป็น1 เซนใช้ได้ครับโอเคพอดีเลยแล้วเราก็ตั้งระดับน้ำเผื่อไม่ให้รถเนี่ย เอ็นฝามากเวลานั่งปุ๊บมันจะพลิกฝามากพอพลิกฝามากปุ๊บเนี่ยจะขี่ลำบากนะครับมันจะถ่วงนะ ครับต่อมาเรามาติดตั้งหูข้างหลังหูแรกนะครับนะเทคนิคครับเป็นเทคนิคตัวนี้นะครับคือ ติดตั้งรถโช้คเดี่ยว จะทำอย่างไรเทคนิคนะครับนะเป็นเทคนิคเดี๋ยวดูกันครับ แต้มตรงนี้เลย นะครับ เผื่อตรงนี้นิดนึงครับเราต้องเผื่อหน่อยนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ต้องเผื่อหน่อยนะครับ เผื่อกดลงเพราะว่าโช้คเดียวต้องกดลง เลยแต้มไว้ก่อนเลย หันพัดลมไปตรงเลยหันพัดลมไปตรงเลย กดแรงๆเลย เนี่ยครับเราจะกดลงนะครับกดท้ายลงนะครับ เอาของที่หนุนออกนะครับ กดท้ายลง นะกดลงหน่อยนึง นี่ ต้องกดลงหน่อยนึงครับ เพราะโช้คเดียวมันจะนิ่ม ครับต่อมาเป็นข้างหน้านะครับ ข้างหน้า นี่นะครับตัวหน้าโค้งอย่างนี้เลย ไปเลย ตกแต่งเพิ่มเติม ได้เลย ครับเราก็ใส่ตกแต่ง นี่ครับตกแต่งข้างหลัง ไปเลย เพื่อความแข็งแรงและสวยงามนิดหน่อย ถ้าจะงามมากต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆครับ ใช่ วันนี้ช่างไม่มาเลยก็ต้องแสดงเองครับ ช่างของเราก็เช้าเย็นเพลนอนนะครับ สายๆพักผ่อนดึกๆซัดมาม่าครับ พื้นอันนี้เหล็กซิงค์นะครับเนี่ยพื้นเหล็กซิงค์นะครับ พื้นเหล็กซิงค์นะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กดำครับเนี่ยนี่เหล็กดำนี่ นี่เหล็กดำครับเนี่ยดำนี่นะ เหล็กดำจะขึ้นสนิมง่ายนะครับอันนี้เหล็กซิงค์ ขึ้นยากหน่อย เราก็ ปูพื้นนะครับนะปูพื้นเนี่ยก็ห่างพอดีพอดีนะครับ ถ้าห่างไปก็จะทำให้ สิ่งของที่วางไว้หลุดรั่วได้นะครับหรืออาจทีเท้าเด็กเล็กๆจะลอดลงไปแล้วก็อันตรายนะครับเพราะนั้นเราก็ปูทีๆหน่อย นะครับ นะถ้าพอมีซับนะครับแนะนำให้ปูทีถ้าปูห่างก็อันตรายนะต่อเด็กเล็ก โอเคเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลยครับ เราก็เชื่อมแนวกลางก่อน เพื่อให้มีโอกาสนะเป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคถ้าเราเชื่อมตรงกลางก่อนก็สามารถแต่งซ้ายแต่งขวาได้ถ้าเราเชื่อมนะหัวท้ายเนี่ยมันก็จะ เหล็กมันจะถีบตัวไกลเพราะนั้นเราเชื่อมตรงกลางก่อนครับจะดีกว่ามีโอกาสแก้ไขง่ายกว่าครับ เชื่อมเลย นะ เวลาการเชื่อมนะครับเราจะเชื่อมแถบเดียวเลยนะครับเชื่อมซ้ายเชื่อมขวาครับนะ เชื่อมตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนะครับการเหล็กแอนนะครับ การเหล็กแอนเหล็กมันจะดึงตัวนะครับครับเราเชื่อมนะอย่าขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับมันจะแอนนะครับเดี๋ยวเวลาเราแก้ไขเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวเราจะมี วิธีการ เชื่อมแล้วมันหุบเราจะมีของป้องกันนะครับ ครับนี่ครับเป็นของป้องกันของเรานะ ของป้องกันของเราที่การมันจะหุบนะครับเวลาเชื่อมมันจะหุบนะเราก็ใส่ตัวนี้ครับดักไว้นี่ตัวนี้ครับดักไว้เลย นี่ครับแล้วฝาท้ายมันจะไม่ฝาท้ายมันจะปิดได้เวลาเอาออกเวลาเราออกปุ๊บมันก็จะพอดีนะครับเรายันตัวนี้ไว้ครับนะนี่ยันไปเลยครับเวลาเชื่อมแล้วมันก็จะไม่หุบอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคติดรถคันใหญ่ๆหรือปูพื้น นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อได้เลย ครับเดี๋ยวเราไปแก้ไขนะครับ ตรงฝาท้ายที่ปิดไม่ได้นะครับนะ ฝาท้ายเนี่ยตอนนี้นะครับ ฝาท้าย ปิดแล้วมันจะฝืดนะครับนะถ้าฝาท้ายปิดแล้วมันฝืดนะครับ ให้เราแก้ไขด้วยนะครับ แบบนี้ นะเมื่อกี้ผมแก้ไปแล้วผมลืมบอกนะครับนะลืมบอกนะครับลืมบอกเทคนิคนะครับนะเทคนิคดีๆตะแคงนะครับจับตะแคงเลยปุ๊บอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้ค้อนที่มีน้ำหนักหน่อยนะครับนะเมื่อสักครู่เราเชื่อมมันจะเหล็กมันจะหุบนะครับเราก็มาตีตรงนี้ครับ นี่ครับไม่ใช่ลายผีนะครับตีให้เหล็กมันคืนนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราก็พลิกมาดู นะครับนี่นะพลิกมาปุ๊บแล้วก็กดตัวค้ำออกนะครับแล้วเราก็ปิดฝาท้ายนี่ครับฝาท้ายก็ปิดได้แบบนี้นะครับตอนแรกมันจะปิดแล้วมันฝืดนะครับเพราะว่าเหล็กมันหุบอย่างนี้โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูการใส่กันนะครับ มาเลย รถใหญ่ๆนะครับเราก็ขึ้นคอมนะครับนะเดี๋ยวสลักไว้ไกลๆก่อน สลักจะมีนะครับข้างหน้าข้างหลังตรงกลางนะครับอันนี้ตรงกลางมีกระบาดปึ๊บนี่ ข้างหลังจะไม่มีอะไรไม่มีสัญลักษณ์ ข้างหน้าจะมีตัวนี้หน่อยนึง เกียร์หัวคอมนะครับนี่การใส่รถติดคอมเลยปึ๊บนี่โอ้โหรถตัวนี้น้ำหนักไม่เบานะ เมื่อก่อนผมยังตัวเล็กอยู่โอ้โหเห็นว่าใหญ่ตอนนี้มันก็พอๆกันอยู่ ครับเข้ามาเลยครับดู ใกล้ๆที่สุดนะครับแล้วเราจะใส่หูข้างหน้าก่อน เบียดเข้ามาเลยเบียดใกล้ๆเลย ดู ใกล้ที่สุดครับ เอ็นหน่อยเอ็นเข้าหน่อยเอาละ เอาแล้วใกล้ที่สุดแล้วครับผมนี่ใส่ข้างหน้าก่อนครับ นะใส่ข้างหน้าได้ก่อนยกหนักขึ้นมานิดนึง นี่นะ นี่นะ ไปไปปุ๊บนี่ได้แล้วปล่อยเลยครับไม่ต้องกลัวล้มนี่ ออกมาเลย ครับลูกออกหลังตา ครับแล้วเรามาดูนะครับดูตะแคงให้ตรงกลางมันเข้าได้นะครับนั่นตรงกลางบิดเข้าแล้วถ้าไม่เข้าเราก็แต่งขาตั้งหน่อยนะครับเราดึงเข้ามาหาตัวปุ๊บอ้าวเข้าแล้วครับผมยังไม่ทันได้ออกแรงเท่าไหร่เลย เสียบเข้าไปแล้วครับ โอ้ลงเร็วลงเร็วเกินโอ้ลงเลยฮะเที่ยงมากนะครับวันนี้ นะแต่ใส่ตอนเช้านะครับอ้าวปุ๊บนี่แน่นดีนะครับนี่แน่นดี ตึ๊บตูดแน่นตึ๊บโอเคครับ3จุด ใช้ได้ไหมครับนะถอดเร็วถอดไวแล้วเราก็มาเอาขาตั้งขึ้นครับนี่ยกขาตั้งขึ้นรถใหญ่ก็ใส่ได้ นะครับถอดใส่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปนะครับอันนี้เอาไว้แขวนถุงน้ำแข็งก็ได้นะครับไว้แขวนของก็ได้ครับ โอเคเรียบร้อย
ครับก็เสร็จเรียบร้อย นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็น ปีเนียมครึ่งท่อนนะครับ <laughs> ข้างหลังเนี่ยฮะข้างบนแล้วก็ปูพื้นธรรมดานะครับอันนี้น้ำจะแห้งง่าย นะครับเอาไว้พ่นยาฉีดยานะครับเจ้าของบอกว่างั้น นะครับตัวนี้ก็ พอดูได้นะครับ นะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองดูขี่ดูว่ามันจะแกว่งมันจะสายอะไรยังไง นะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ